สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศเด้อพบพ่อกับสองชะนีป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาต้มไก่ให้สร้างกิน เนี่ยต้มแต่เช้าเลย ต้มไก่กับต้มบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยต้นน้อยๆนะ
ไปปักสองไม่ได้ไง
กิกกี้กำลังสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุงเด้อ
เออ ไปโรงเรียนไปบ่ลูกย่างไปบ่ เอาไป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 มันสิสวย เออถือห่อข้าวพร้อมเอาน้ำใส่แล้วบ่น้ำคือเอาตุกน้อยแท้อิ่มบ่ฮะ เออตุกในทงก็มี
อย่าหยอกกันเด้อจูเด้ออย่าพากันหยอกกันเด้อลูกเด้อได้ยินได้ฟังอยู่ ได้มาจะได้กระหายเอาตู้ไม่เท่ากันที่อยู่พากันหายเอาอย่ายากอย่าละของกัน
ไปไม่มิด
เออเฮ้ยของลงวัดนะ
นี่นะไปละหาซอยนอกเอื้อยเลยเด้อนะ
<coughs>
มาลืมมาว่านนี่นะ
ติบข่าวลืมติบข่าวบ่เมื่อวาน เออนี่เด้น้องแก้มบุ๋มกำลังสิไปโรงเรียนพี่น้อง
โอ้ยจะประมุมบัดเมาจะเด้อีพ่ออีแม่ขอยเอ้ย เสือขาวกับไปทางใดจะบ่หาเปลี่ยนหาใส่
<laughs>
คือเอา
สบายดีปะลุงก่อน
เงินน่ะปันกันผลพัน ไป ไม่ใช่น้ำจ้าน่ะ จะเอาทุกใด
ระวัง
แม่ใหญ่จื่นกำลังจัดเจงให้ลูกสาวให้หลานสาวไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยก่อน
ใช้หัวข่าวเอา อันนี้
กินมาแน่สบายดีมั้ง สบายดีพี่น้องก่อนขาวน้องอันเนยกับตับไก่
ใช้ถุงไหน
โอ้
เออไปปลาว่าแม่ก่อนขาวกินลายข้ามไปได้
ยายจื่น ป่วยมาทางนี้สร้างกำลังย่างเข้ามาพี่น้อง พ่อน้องบิว พ่อน้องบิวก็สร้างด่าง
พอเราเรียกทั้งอย่างทั้งอะไรทั้งเดิบเดิบเดิบ
<laughs>
ตัวเลย
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย แดดก็ยังบ่ได้ขึ้นปานใด เพื่อนทั้งนี้อีกเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งสวัสดีพี่น้อง
มาเบิ่งงานแกะ พี่น้องสบายดีพี่น้อง
มา
ป้าอิหยังคือแตกออกเบิดเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละจังหวะแม่เนยเพิ่นว่าให้มาเบิ่งงานนะมันเฮาก็สิ
เอามาเบิ่งเนาะเอามาเบิ่งว่าจะเพิ่นให้มาแก้งานให้แล้วมาสิมา
มาแก้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าได้แล้วมันจะเป็น
เฮ็ดชุดที่มือพี่น้องเอ้ยทำมันสิอยู่ได้
ป้าพี่น้องผู้
หาก็เฮ็ดเพื่อหับน้ำหนักเฮ็ดอันนั้นอยู่
รู้ออกเบิดเลยพี่น้องฮักกะเฮ็ด แตกออกเบิดละปูนปีนนี่
มีแต่เฮาก็สิขุดออกมาสิแหละขุดออกมาสิแล้วก็เทปูนลงไปใส่
ขุดแนวใด
ขุดเป็นโค้งสี่เหลี่ยมเพื่อว่าให้กันให้เวลามันสิหยุบลงได้เฮาย่านทางหลังนี่มันหยุบเพราะว่ามันหยุบลงทางหลังมันเลยอ้าออกมานี่
ขุด นี่
อ๋
เอาสิขุดมาไปสิ
เสาตัวนี้หยุบ
อ
เอาสิขุดมาไปสิ ขุดมาไปสิขุดลงลึกๆเพียงกับดินเก่า
ขุดจนฮอดดินเก่าแล้วเขา
แล้วก็สิเทปูนลงไปนี่
เทเป็นแผ่นไว้หับกัน
ให้มันหับตัวนี้เนี่ยบ่ให้
อ๋
มันหยุบลงไป
ตัวนี้สุด
อ
พอเพิ่นเห็ดนี่มันเพิ่นบ่ได้ขุดเด้
ขุดลง
ตั้งอยู่เทิงโลดคือเฮ็ดปวกนี่
เออ
ขุดก็ขุดบ่ฮอดดินเดิมมันเลยหยุบลง
มันนี่ดินอันนี้ดินอันนี้ฮักเอามาถมปีกายนี่
แม่น
เขาต้อ
บัดนี้เพิ่นต้องมาใส่หรือว่าถึงน้ำถึงหยังมันก็หยุบลง
เอ
งดึงสันคามาซะ
มันหยุบลงบัดนี้
อ
ก่อน
มันแตกบัดเห็นบ่มันแตก
เฮือนแม่น้องอเนยหยบลงเบิดแล้วพี่น้อง
มันหยุบลงปุ๊บเลยมอ
โธ่ ตัวก่อใหม่
ลักษณะมันหยุบที่มันติดอยู่บัดมันหยุบแล้วมันสิอ้าเลยสิเนาะมันสิอ้าไปสิ
อ
เวลาเพิ่นืเฮ็ดเพิ่นบ่ขุดนะเพิ่น
ม
มันอยู่ทางหลังลงทางหลังมันลง
คร้านขุด
อืม <coughs>
มันบ่ได้เด้
มันเลยอ้าออกเลยเนาะ
แม่แหละ
เอ
เอาทั้งหลุม
คือ
อ
มัน
มันเลยกึ่งปึ่งอยู่หั่นน่ะนะ
ทั้งหลุมมันลิบลงเลยเด้ทั้งหลุมมันลิบลงมานี่พามันกับเอาแต่มันเป็นนะ
เออ
มันแตกออกหมดเลยเพราะนั้นมันตัวนี้มันก็หยุบลงน้ำเนี่ยมันหยุบ
พุ่นน่ะ
เขาก็
ลง
มาเห็นมาอันนี้แบบที่เขาก็เป็นบทเรียนคือกันเขาก็เวลาการเหตุการณ์น่ะก็ต้องวางพื้นฐานให้มัน คักแน่พี่น้องเอ้ยให้มันเป็นที่เป็นทางให้มันแนะนำบัตรมันเป็นนี่มาแล้วมันแก้ไขยากนี่คือไปสิแล้วนี่
แม่น อื
เอาผู้สิแก้นี่ก็ยังขึ้น
เฮาผมมาแก้นี่ก็แก้ยากคือกันแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิ
ม จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
ไม่คันว่าอยากให้แน่นนานนี่มีแต่ถูกของเฮ็ดใหม่เลยแหละ
จัก
ถูกมันก็
หัว
งบประมาณ
มัน
เสียงบประมาณ
เนาะ
แม่นเลยเฮาก็บ่อยากเสียเฮาจังว่าเฮา
หลายแล้วเฮาก็มีแต่แก้ซะมันอยู่ สันพอได้อยู่
แก้ไขเอา
เหลือหน่อยแหละสันได้กะ
กัน บ่ให้หลุด
พยายามเอานี่แหละ
บ่ให้หลุด บ่ให้หลุดได้อยู่ เฮาก็บ่ให้เพราะว่า
เออ
อย่างน้อยเพิ่นก็จองเล็กไว้หมดกว่าอันเนาะใส่สียัวนี่
<coughs>
คานี่
กันบ่ให้มันติงบ่ให้มันล้มเด้
มันคาติดกับไม้นี่ซื่อๆนี่แต่บ่ติดกับไม้นี่โว้ยสุกฮึบมึงแล้ว
เออ
คันเพิ่นบ่ใส่ หัวทั้งนั้นทั้งเทิงมันใส่เล็กนี่ถือว่าหัวยุ่นี่มันสิหึบลงทางบ่ได้นี่เพราะว่า
บ่
ตัวนี้มันออกมาแล้วนี่
เออๆ แม่น
อาศัยว่าจับตัวนี้แหละไม้ขาวเฮาจะจองไว้ถูกโตไม้ขาวเฮา
เออมันหยุด
โอ้ย
จอ งไว้หมดทุกอัน
คนที่เฮ็ดให้เพิ่นก็เนาะพ่อน้องอเนยกับอันสร้างคนหนึ่งหั้นเด้ <coughs> เฮ็ดบ่เป็นก็ยังเฮ็ดโอ้ยตายแหละ
เพิ่นก็มาถามเฮาแต่ตอน
ผู้ที่เสียงบประมาณซื่อๆเงินน้อยๆบัดมาเฮ็ดแนวนี้
ที่ว่าเพิ่นตั้ง
นี่แหนเมืองลักษณะปกตูนี่
ผักกระตูมันก็สิอวยออกมาเบิดเลยนะ
บ่ อันนี้ธรรมดานี่ต้องให้ไปเทคานบ่ให้เทคานหลายก็อย่า10เซนก็เอา
แม่นอันนี้เราบ่เทเลย
แม่น
เอามาตั้งไว้ซื่อๆ
อันนี้คันแบบซี่นี่เขาใส่บานประตูแล้วเขาอัดออกอัดเขานี่มันสิลุออกเลยได้เนี่ย
แม่นปานประตูแล้วสิออกนำเนาะ
มันสิออกเบิดนี่แหละนี่มันสิออกเบิดอันนี้
โอ้ยตายตายตายพี่น้อง
มันสิออกบ่รู้มันพุ่นเลยพี่น้องเลย
เอาลูกมีแมวถัดมันน่ะมันสิออกบ่ลงนี่แหละ
ตามธรรมดานี่เพิ่นก็ต้องชี้ใส่เหล็กสองอันเนาะอยู่นี่นี่แล้วก็เทคานเอ็นมานี่ทับลงครบนี่
เออ <coughs> เออเออ
ตัวนี้ก็เป็นแป้นแบบตัวนี้เฮาก็เอาแป้นแบบมาใส่เฮาก็หาย
อืม
เออเทให้มันทับกับอันนี้เลยนี่
ลงใส่นี่ ให้มันซ้ำกันกับตัวนี้เนาะมัน
เออ
ตัวครบนี่ก็ตั้งยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็ได้
ก็จะคัดกันไว้ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ใส่เนาะเฮาก็บอกว่าคันเฮามาเฮาก็หัวสิได้เจาะสิได้ชี้ใส่ใหม่เทใหม่เลยพี่น้องคือตัวนี้ญาติมันบ่อยู่ได้ญาติมันเป็นคือ
อืม
แต่มันออกเบอร์วงอยู่ไง
นั้น โอ้จักสิว่าได้
จะได้เพิ่นสิเว้าคือบ่ต้องคืออันน่ะอันพ่อใหญ่จอยแล้วบ่ต้องคือหมื่นแล้วมันกล้าอีกพุ่นว่าออกได้เพื่อนมันดี
บ่ได้ยากได้แล้วว่าจะมีไปแป๊บเดียวก็ฮอดกันมันเป็น บ่ต้องห่วงพี่น้อง
บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยต้องเอาละเอียดละเอียด
มาคือกัน
จังได๋พ่อใหญ่จอยนำนะว่า
เพราะว่า
อ้ายไปกินข้าวปะปะ
ไป
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวก็ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวกันพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
ข้าวก็ต้มไก่กินข้าวเช้าต้มไก่เด้อมื้อนี้กินให้มันอิ่มๆเด้ออิ่มแล้วก็เฮ็ดงานต่อเนาะ เฮาลุกมาเฮ็ดแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาเฮ็ดนางผ้ามาขึ้นเขาขึ้นเอาดิก้อยกิน
<laughs> ก็ยังมีเด้ในเทิงน่ะอันนี้เอามาพัดหน่อยหนึ่ง ลงวัดนำ
พัดแบบสิก็จับไป
ฮะ ข้าวเจ้าก็มีอยู่เทิงน่ะไปเอาไป เอามากินกัน สิเอาบ่สิเอามาให้ ข้าวเจ้านะ
บอกอยู่ท้องมันได้มันอยู่ได้บ่ร้อน
บอกไปเนี่ย
อ๋อเพิ่นว่ามันอยู่ได้บ่โดนว่าซั่นพี่น้องกินข้าวเจ้าคือว่าเราบ่เคยเนาะ บ่เคยแบบว่าเฮาบ่เคยได้กินแบบ ข้าวเจ้านานๆมากินเทื่อหนึ่ง
ว่าเขาเห็นเรื่องนัก
แม่นเฮ็ดเวียกหนัก
เขากินข้าวดาวบ่เรียกเขาก็อยาก
<coughs> แม่นป้านางปุ้ยปุ้ยเพิ่นโดดโดดเลยเพิ่นสิขึ้นว่าเพิ่นสิขึ้นได้ <laughs> ตีนจนวิดดินเห็นปึดขึ้นเลย
ตีนมีตีน
ปุ่มปุ้ย นี่ เพราะมันไม่มากินข้าวนะ
โอ้ โอ้ ส่งแต่เช้าแท้อันอาหารเนาะ
อาหารดีแต่เช้า
ไม่นะตัวหนึ่งนะเขาก็จะไปปลาเขาเอาไป
ฮะ
แล้วก็จะให้เขาไปว่า
เออพ่อใหญ่เราแบบว่าพี่น้อง
ไอ้บอยมันซี่อ่ะ
ไว้
อันนี้ไก่พ่อใหญ่จอย คือแบบว่าพ่อใหญ่จอยเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่หน้าเนาะ หน้ามันไปหากินแล้วเขาเจ้าอันเอาไปต้มเบิดเลย พ่อใหญ่จอยแล้วเลยเหลือใจแล้วต้มเช้าต้มแลงซะเลย ต้มเที่ยงซะเลย <laughs> เอามาต้มพี่น้อง <coughs>
ว่าสิพาพอน้องเดือนเห็ดอบกระปิดให้ปัญญาจอยเบิ่งทุกบาทอยู่
เลย
อันเด็ดตัวน่ะอบแล้วแหละ
เลย คือนั่นเลย มันประมาณนี้เท่านั้นแหละไก่ มันจะเป็ดได้ มันเบิดเลยมันจะไปเป็นหนาย่ำเกี่ยวเขาเด้อ เขาดำหน้าพอได้กินอยู่หรอก
ลูกมันขึ้นมาใหม่เนาะ
เอาขากิน
<coughs> สนี่ก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เสียงก็แหบๆ เป็นหวัดตั้งแต่เมื่อวานติดนำน้องอเนย
แผ่นสังกะสี
น้องอเนยก็เศร้าเศร้าเลยเด้ เฮายังเป็นต่อ
10 แผ่น
จักแผ่นก็
10
สังกะสีมันสังกะสีอัน นี่
แบบของเฮานี่แม่นบ่
มา
ความยาวส่ำใดซะ
เลยมา90
4 เมตรกัน
นี่ก็สิบอก ความสิเส้นบอก
ตอน15
คือว่ามันโผล่จากทำข่าวมาก
อืม
15หรือ20ก็ได้
อืม 15หรือ20
คนสั่นได้ก็ได้
บ่พากันหนาวบ่คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว
พัดลมมันเลย
อันนั้นผิดพลาดนะ
มันสั่นแล้วมันได้ พัดลมมันหัวตายสีไป
แม่นเห็นว่าใต้สีบ่นะ
ฝนสาดเลย
การแค่ผิดพลาด มันแค่ว่า10 เส้นมันเนี่ยเพื่อ มันล้มออกมาอีก
แม่นนะ
มันเป็น8 เส้นนะกระดาษนั้น
<laughs> มาแล้วมันสาดใส่พัดลมแหละมันกี่ได้ เพอๆในเพดานเฮานี่จะปลูกผักเนี่ย หนามมันเถอะ
แม่น
เพราะน้ำมันสาดไปจังซี่มันต่ำใส่พัดลมมันไหลเข้าใส่ เอา15เส้นหรือมัน
นี่แบบเพื่อนแม่น้องอเนยนี่
8 เส้น พอดีงาม
<coughs> ลื่นลายอยู่นะ
อันนี้15 15 12เส้น
เออ
กระเบื้องกับนี่พอดีงาม
เออ
ตัวไหน15เส้นเนาะ
ขึ้นหา
15เส้น
ของ 50เซนตัดโทษ
อืม
ว่า มันลงมาจากที่คือว่ามันสั่นนะ
อืม แม่น
มันเจอลงสิ
ข้างเบื้องทางนี้ฮะสั่นข้างเบื้องทางนี้ฮะเห็นว่ามันสั่นแล้วก็เลยเอาลง
มันใกล้เนาะ แต่ถ้าเอาชื่อไปอย่างที่มันมาสั่น
ข้างหนึ่ง
แต่มันยก
ยาว
เออตอน
มันสั่น
แอบนะ
คราวนี้เบิ่งเนี่ยครับกระวาสันน่ะปกติก็10 เซนน่ะ
อ่า
มันก็เสียงมาเนี่ย
เอาแนมสูงแบบคือแบบเดียวกันเลยอยู่พุ่
มันสูงเลย
อ่า
นอยู่พุ่นก็คือกันเฮาแนมมันก็ว่า10 เซนอยู่บัดลงมาแนมมันคือว่าสั่น
นั่นนั่นนั่น
นี่
นี่
มันเป็นยังมันอย่างสั่นมันเจอลงอย่างจีนแล้วมันคือว่ามันไกลกับแป้นเด้เนี่ยสั่น
อืม
นั่นเฮก็ดอดอยู่จากตอกใหม่ครับบุมีปัญญาเสียไปได้
ตัวใดพอ
ได้เดี๋ยวมันจะออกเลยเด้นั่นนะพูดนั่น มันออก
ตัวโซคอนนี่เด้โซคอน
พูดนั่น ข้อสองนั่น
อ๋อ
โซคอนน่ะตัวทางเกาะมันเห็นบ่
อืม
ไม่ได้เลยพอไงแล้วว่า
เออเออ บอกเอาไม้ง่อย ไม้ง่อยทางหน้าต่าง
อ๋อกระลุงอัดเบื้องละเบื้องอันละเบื้อง
เอาไม้ง่อยทางอันนั้นนี่
เอาไม่
ง่อยทางหน้าต่างอะเด้
น้อยเราตามน้อยเราตามขึ้นเทิงบ่บัดมันบ่ถึง
เหมือน
เหรอ
เถิงให้บ่าวตายขึ้น บ่าวตายแล้วสูง
ทางนั้นก็มีด้วยเนาะหน้าต่างข้างล่างเรามีนะ
มีเบิด
เฮาเปิดออกเลยกับมันนี่ก็กายปุ๊บมันก็กายออกมาเลยจังเอามากายไปที่
เออแล้วก็
บ่ได้น้อย
จำนั่นสิ
หรือว่าเฮาเห็นบันไดแล้วก็เอาเดไปใส่ ตามคนบันไดพี่
ถึงอยู่หลุม
เออก็ได้กันได้อยู่วัดนะพ่อ
เราเห็นเราเองบันไดเฮาเฉพาะใส่ในเรือนเฮา ใส่ไฟใหญ่
เพิ่นว่าเรื่องต่อเคลื่อนนะพี่น้องเอ้ยคุยกับพ่อใหญ่จ้อย เป็นอะไรแซ่บหรือบ่แซ่บเดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บ
คือมิดสมอยสิมีอยู่ บ่ได้ใส่ยาดีซ้ำ บ่ได้ทาเอายาดี
อันนี้มันก็แล้วมันเรียกหมดแล้วแหละ
เออ
บ่ใส่ยาดีกะจำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง
เออ
บ่ใจกันด้วยว่าจำโอเคแหละ
พอน้องบิวนี่แซ่บตลอดเลยพอน้องบิวนี่
ยาดีก็ถือใจ
จักแซ่บบ่แซ่บ
ถือบัดหมู่จะเมา
เออ
ไปหาร้านนอนนะบัด
<laughs> คลิปนี้ค่ะก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
กินให้มันอิ่มๆเด้อ
กินกินกิน